จังหวัดตราด เมืองท่า ชายฝั่งตะวันออกที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ และเต็มไปด้วยความหลากหลายทางชาติพันธุ์ ตราดเป็นเมืองประวัติศาสตร์ที่ยาวนาน อุดมด้วยทรัพยากรธรรมชาติและความหลากหลายทางวัฒนธรรม ผู้คนต่างเชื้อชาติ ทั้งจีน แขก ยวน มอญ และชาวชอง ต่างดำรงวิถี ภาษา และประเพณีที่แตกต่าง แต่สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างกลมกลืน ชาวชองเป็นชนพื้นเมืองของจังหวัดตราด เป็นหนึ่งในกลุ่มชาติพันธุ์ที่อาศัยอยู่ในจังหวัดตราดมาเป็นเวลานาน มีวัฒนธรรมและวิถีชีวิตที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว การดำรงชีวิตของชาวชอง แฝงไปด้วยภูมิปัญญาที่สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่น ไม่ว่าจะเป็นความรู้เกี่ยวกับการใช้ทรัพยากรธรรมชาติ งานหัตถกรรม การเกษตร และการแพทย์พื้นบ้าน ซึ่งเป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติได้อย่างลึกซึ้ง ด้วยกระแสสังคมและเศรษฐกิจที่เปลี่ยนแปลง ทำให้อัตลักษณ์และภูมิปัญญาของชาวชอง เสี่ยงเลือนหาย เยาวชนและคนรุ่นใหม่ ขาดความเข้าใจในคุณค่าของมรดกภูมิปัญญาของบรรพบุรุษ อาจนำไปสู่การสูญเสียรากฐานทางวัฒนธรรม ทั้งที่ภูมิปัญญาเหล่านี้ไม่ใช่เพียงความรู้ในชีวิตประจำวัน แต่คือทุนทางวัฒนธรรมที่สร้างความภาคภูมิใจ และสามารถต่อยอดสู่การพัฒนาชุมชนและการท่องเที่ยวได้อย่างยั่งยืน สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดตราด มุ่งสืบสาน รักษา และต่อยอดงานด้านศาสนา ศิลปะ และมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม จึงบูรณาการร่วมกับสภาวัฒนธรรมอำเภอบ่อไร่ และหน่วยงานภาคีเครือข่าย ดำเนินโครงการ รู้เช่นเห็นชอง สืบสานวิถีภูมิปัญญา กลุ่มชาติพันธุ์ของจังหวัดตราด โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากกรมส่งเสริมวัฒนธรรม กระทรวงวัฒนธรรม เพื่อศึกษาวิถีชีวิตและมรดกภูมิปัญญาของกลุ่มชาติพันธุ์ชอง สร้างเครือข่าย การสืบสานและอนุรักษ์มรดกภูมิปัญญาชาวชอง ถ่ายทอดความรู้จากผู้รู้และปราชญ์ชาวบ้าน ครูภูมิปัญญาสู่เยาวชน รวมถึงสร้างความตระหนักรู้และความภูมิใจร่วมกันในมรดกทางวัฒนธรรมของชาวชองจังหวัดตราด โดยดำเนินการรวบรวมและจัดเก็บข้อมูลภูมิปัญญาของกลุ่มชาติพันธุ์ชอง ผ่านคลิปวิดีโอ เพื่อเผยแพร่เป็นองค์ความรู้ในช่องทางออนไลน์ และบูรณาการกิจกรรมระหว่างสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดตราด และวิทยาลัยชุมชนตราด เพื่อนำเสนอผลงานและภูมิปัญญาที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มชาติพันธุ์ชองในพื้นที่จังหวัดตราด เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพั พันห้าร้อยหกสิบแปด ณ วิทยาลัยชุมชนตราด โดยผู้เข้าร่วมกิจกรรมประกอบด้วย นักเรียน นักศึกษา บุคลากรจากสถานศึกษา หน่วยงานภาครัฐ ครูภูมิปัญญา ปราชญ์ชาวบ้าน กลุ่มชาติพันธุ์ชอง รวมจำนวนกว่า สองร้อย คนการบรรยายเรื่องกลุ่มชาติพันธุ์ชองในจังหวัดตราดและการอยู่ร่วมกันในสังคมพหุวัฒนธรรมโดยรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์อภิลักษณ์เกษมผลกูลอาจารย์ประจำสาขาวิชาภาษาไทยคณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลและการนำเสนอกลุ่มชาติพันธุ์ชองในพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติกาญจนาภิเษกโดยนางสาวสิรินทร์ย้วนใยดีผู้อำนวยการพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติกาญจนาภิเษกจากนั้นเป็นการเรียนรู้เพื่อส่งเสริมความเข้าใจในวิถีชีวิตภูมิปัญญากลุ่มชาติพันธุ์ชองผ่านฐานกิจกรรมจำนวนหกฐานประกอบด้วยฐานนิทรรศการองค์ความรู้ชาติพันธุ์ชองฐานประเพณีชองเรียนรู้ประเพณีพิธีกรรมชาวชองฐานชองกับป่าเรียนรู้วิถีชาวชองกับธรรมชาติสาธิตภูมิปัญญาด้านสมุนไพรฐานครัวชองสาธิตเมนูพื้นบ้านฐานฝีมือชองสาธิตงานหัตถกรรมจักสานคลุ้มศูนย์เรียนรู้ภูมิปัญญากลุ่มชาติพันธุ์ชองกะซองซัมเรกิจกรรมที่จัดขึ้นจึงไม่เพียงสร้างความเข้าใจหากยังช่วยปลูกฝังจิตสำนึกให้เยาวชนเกิดความภาคภูมิใจในอัตลักษณ์ของตนเองมองเห็นคุณค่าของความหลากหลายทางชาติพันธุ์และตระหนักถึงความสำคัญของการอยู่ร่วมกันอย่างสมานฉันท์นอกจากนี้ชุมชนยังได้รับโอกาสในการนำภูมิปัญญามาต่อยอดเป็นอาชีพและรายได้ผ่านผลิตภัณฑ์พื้นบ้านและการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมทำให้เกิดความมั่นคงทางเศรษฐกิจและยกระดับคุณภาพชีวิตของคนในท้องถิ่นขณะเดียวกันยังเป็นต้นแบบให้กับชุมชนอื่นได้ศึกษาและนำไปปรับใช้ตามบริบทของตนเองผลลัพธ์ที่งดงามที่สุดคือการเกิดพลังสร้างสรรค์หรือซอฟต์พาวเวอร์ทางวัฒนธรรมที่ไม่เพียงแต่จะรักษามรดกของบรรพบุรุษให้คงอยู่หากยังสร้างแรงบันดาลใจและเชื่อมโยงผู้คนรุ่นแล้วรุ่นเล่าให้เดินไปด้วยกันบนเส้นทางแห่งความภาคภูมิใจในวัฒนธรรมท้องถิ่น โครงการรู้เช่นเห็นชองไม่เพียงแต่เป็นประตูให้ผู้คนได้เรียนรู้วิถีชีวิตและภูมิปัญญาของกลุ่มชาติพันธุ์ชองเท่านั้นแต่เป็นพื้นที่แห่งการสืบสานรากเหง้าทางวัฒนธรรมการถ่ายทอดความรู้จากผู้รู้ปราชญ์ชาวบ้านครูภูมิปัญญาสู่เยาวชนรุ่นใหม่เป็นพลังสำคัญในการเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนและสามารถต่อยอดสู่การพัฒนาเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมในอนาคต โครงการรู้เช่นเห็นชอง ไม่เพียงรักษาภูมิปัญญาแต่ยังเป็นการส่งต่อรากเหง้าแห่งวัฒนธรรมตราดจากรุ่นสู่รุ่นให้คงอยู่คู่ชุมชนตลอดไป